ครูสอนคณิตของฉันเกลียดเวลาที่เราเอาขนมเข้ามากินในห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นของกินอะไรก็ตามแต่ฉันจะเอาขนมเข้าไปได้ยังไงล่ะ ฉันไม่อยากให้ครูทิ้งนูเทลล่าของฉันเลย ฉันมีไอเดียแล้ว ฮะ งั้นก็ไปดูกันเลย จะเป็นไงก่อนอื่นเอานูเทลล่ามาและภาชนะทรงสี่เหลี่ยมตักนูเทลล่าใส่ภาชนะแล้วก็จากนั้น ปิดภาชนะ ต่อไปเอารองเท้าผ้าใบมาติดเทปกาวสองหน้าที่พื้นรองเท้าแล้วก็ติดไหมพรมด้วย แบบนี้แหละง่ายๆต้องติดให้ทั่วรองเท้าเลย เยี่ยมมาก เอาภาชนะที่ใส่นูเทลล่าของเราออกมา แล้วก็ติดกาวเทปสองหน้า ติดรองเท้ากับกล่อง และตอนนี้มันไม่ใช่ขนมแล้วแต่มันคือรองเท้าเท่ๆไปดูกันเลยมาดิค่ะ ไทร่าหยุดก่อน เธอจะเอาของกินเข้าไปในห้องเรียนไม่ได้นะจำได้ไหมครูต้องตรวจเธอ เธออะไรติดมาหรือเปล่ารองเท้าน่าสนใจไม่เจอขนมงั้นเธอเข้าไปในห้องได้ จริงเหรอคะ เอ้ยเย้ ขอบคุณค่ะมิสแจ็คเกลีนโอ้ยมีบางอย่างแปลกๆไม่นะรองเท้าของฉันจุ่มลงไปในนูเทลล่านี่มันฝันร้ายชัดๆเลยภาชนะรับน้ำหนักไม่ไหวฉันจะล้ม การลงจอดไม่นุ่มนวลเลย ไทร่ารองเท้าของเธอเป็นอะไรอ้าเธอพยายามเอานูเทลล่าเข้าไปต้องทิ้งขยะเดี๋ยวนี้ ฉันกลัวมากเลยหวังว่าจะผ่านไปได้ เดี๋ยวก่อนจูดี้เธอจำกฎของเราได้ไหมห้ามเอาอาหารและก็น้ำเข้ามาเยี่ยมมากครูต้องตรวจดูว่าเธอพกอะไรมาบ้างดูเหมือนหนังสือคณิตศาสตร์ใช่ไหมเยี่ยม การเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญ ดีมาก เข้าไปเรียนได้ครูภูมิใจในตัวนักเรียน ฮ่าฉันผ่านมาได้แล้ว และมิสแจ็คเกลินก็ไม่สังเกตด้วยซ้ำว่าหนังสือเรียนของฉันทำจากเค้ก มาหั่นเค้กกันเถอะ ลาล่ารสชาติจะเป็นไงอืม โหอร่อยจังเลย ดีมากๆ เริ่มเรียนแล้วเหรอ มิสแจ็คเกลินมาแล้ว จูดี้เธอหลอกครู เธอแอบเอาเค้กเข้ามา กล้าดียังไงมาหลอกครู และยังโยนหนังสือคณิตศาสตร์ทิ้งไปด้วย โอ้โหแย่มาก เลอะเทอะหมดแล้ว ต้องเรียกพ่อแม่มาโรงเรียน และเตรียมตัวกับแบบทดสอบคณิตศาสตร์ที่ยากที่สุดได้เลย ครูนึกว่าเธอเป็นเด็กดี แย่ที่สุด แย่ที่สุดเลย สวัสดีค่ะมิสแจ็คเกอลีนขอเข้าเรียนได้ไหม นั่นคืออะไรน่ะเธอเอาเค้กมางั้นเหรอ ครูรู้ว่านี่ไม่ใช่หนังสือเรียนเอามาให้ครู ห้ามเอาขนมเข้ามาที่โรงเรียน โอ้ ครูไม่เห็นเค้กของฉันแต่ครูกลับโจมตีหนังสือเรียนของฉันต้องรีบเข้าห้องเดี๋ยวนี้ก่อนครูจะเห็น เฮ้ยเหนื่อยจังเลย อยากนอนจังโอ้หยุดก่อนไมส์ เธอเอาเยลลี่เข้ามาเรียนไม่ได้เอามาให้ครูให้หมดครูจะทิ้งถังขยะ ทีนี้เธอจะรู้ว่าไม่ควรเอาขนมมาเรียน โอเคฮะก็ได้แต่ว่ามีไอเดียแล้วฉันจะซ่อนเยลลี่ เอาเยลลี่มาติดกาวเข้าด้วยกันออกมาเยี่ยมมากเลย ใช่แล้ว และทีนี้ก็ ฮะเอามาต่อกันแบบนี้เยอะๆเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นมันจะเป็นยังไง ติดอีกหลายๆชั้นเจ๋ง ว้าว โหเยลลี่เยอะมาก ทีนี้ก็ใส่กางเกงเยลลี่ แบบนี้ครูต้องไม่รู้แน่ๆ ไปก่อนนะ ไมส์นั่นเธออีกแล้วเหรอ กางเกงเธอเป็นอะไรเนี่ย มันแปลกๆนะ มันคือเยลลี่ เอามาเลยหยุดนะ เธอลืมไปแล้วเหรอว่าห้ามกินขนม มันไม่ใช่ขนมนะคะมันคือกางเกงของผมอะกางเกงเท่ๆ พอคิดว่าครูจะเชื่องั้นเหรอถอดกางเกงเยลลี่ออกมาเดี๋ยวนี้ แต่ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยน่าอายจังเลย ฉันชอบหมากฝรั่งดูสิฉันเป่าลูกโป่งได้ด้วยฮะเจ๋งจัง โอ๊ยขอโทษค่ะครูแจ็คเกอลีน ครูไม่อยากได้ยินอะไรทั้งนั้นโยนหมากฝรั่งทั้งหมดทิ้งไปซะ ทิ้งลงถังขยะจิว เร็วเข้า เยี่ยมมากทีนี้เธอไปเรียนได้แล้วจะไม่มีใครผ่านครูไปได้ จิวถูกจับได้ ฉันจะทำยังไงกับหมากฝรั่งดีอะฉันไม่อยากเลิกกินมันเลย อ๋อใช่แล้ว ฉันต้องกินมันตอนนี้ ตอนนี้แหละ อืมอร่อยจัง สุดยอด มาเป่าลูกโป่งกันเถอะ ลูกโป่งเยอะๆเลย สวัสดีค่ะมิสแจ็คเกอลีนวันนี้เป็นวันเกิดของหนู โอ้ข่าวดีมากแม็กกี้ครูขออวยพรให้เธอนะมาเลยครูให้ของขวัญเธอนี่จะรับไป ว้าวให้หนูละคะขอบคุณนะมีความสุขจังเลยขอบคุณนะคะหนูอยากกอดครูจังเธอเป็นนักเรียนที่ดีที่สุดของครูแม็กกี้ยินดีด้วยโอ้เกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งของเธอมันแตกหมดเลยโอ้ แปลกจังไม่นะมันคือหมากฝรั่งแม็กกี้เธอโกหกครู โกหกได้ยังไงหยุดนะ เอาของขวัญคืนมาด้วย เธอโกหกเรื่องวันเกิดด้วยสินะ ให้ตายเถอะ มาร์ชเมลโล่สุดโปรดอ้าวไม่นะ วิเวียนเอาขนมเข้าห้องเรียนไม่ได้จำไว้ น่าเสียดายจัง มันคือมาร์ชเมลโล่ที่ฉันชอบที่สุดแท้ๆไม่มีใครผ่านครูไปได้ถ้ามีขนม ครูจับตาดูอยู่ แต่ว่าฉันจะทำยังไงกับพริงเกิลส์ล่ะโอ้นึกออกแล้ว เดี๋ยวทำให้ดูนะ มาทำทรงผมเก๋ๆกัน ฉันจะซ่อนพริงเกิลส์ไว้ในผม ไม่มีใครเดาได้แน่ว่ามีมันฝรั่งทอดอยู่ใต้ทรงผมแบบนี้ ไปทดสอบกันเลย เรียบร้อย ลุย สวัสดีค่ะ หวัดดีจ้ะจิวผมเธอดูเก๋มากวันนี้ ดูแปลกตาดี แน่ใจนะว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้นะ ไม่มีค่ะ หนูไม่ได้ซ่อนอะไรเลยนะ หนูรู้เรื่องกฎข้อห้ามของครูดีค่ะ โอเค งั้นเธอคงไม่ว่าอะไรถ้าครูจะขอให้เธอหวีผม เร็วเข้าหวีสิ เออได้ค่ะดูสิ เออ อะไรเนี่ย ข้างในมีบางอย่างมันคือพริงเกิลส์ เธอซ่อนมันไว้ในผมของเธอ แบบนี้ไม่โอเค ออกไป ครูจะเรียกพ่อแม่ของเธอ นักเรียนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย อยู่ไหนทุกคน หยุดก่อน สาวๆจะไปไหนกัน ครูเห็นหมดเลยนะ พวกเธอใส่เสื้อผ้าอะไร เสื้อพิซซ่างั้นเหรอ เป็นการออกแบบที่น่าสนใจลิเลียน เธอเข้าไปได้แล้ว ครูชอบนะ ขอบคุณค่ะ มิสแจ็คเกลีน <laughs> วิเวียน ที่เสื้อของเธอคืออะไร พิซซ่าเหมือนกันงั้นเหรอ ครูต้องดูใกล้ๆ ดูให้ละเอียด มันดูน่าอร่อยนะ มันคือรูปจริงๆงั้นเหรอ เธอจะไม่ได้เอาอะไรเข้าไปในห้องเรียนใช่ไหม ไม่ค่ะ หนูไม่ได้ทำและทำไมต้องกังวลขนาดนั้น เธอคิดว่าครูตาบอดเหรอ มันคือพิซซ่าจริงๆ ครูไม่ให้เธอเข้าไปหรอก ไม่อนุญาต โอ๊ยขอโทษค่ะ ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย